อุ๊ย เขาเป็นคู่ที่ดวงสมพงษ์กันแหละเนอะ เรียกว่าล่าสุดค่ะ ไปงานด้วยกันค่ะ ไม่ใช่งานคู่นะคะทุกคน แต่ว่าไปงานเดียวกันจ้า เอ๊ะ แบบนี้ก็ต้องเจอกันสิเนอะ ล่าสุดค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ ยูพิงค่ะ ยูโรยศวรรธน์และพิงพลอยปภาวดี นั่นเองค่ะ เรียกว่าค่ะคู่นี้เขาก็คงดวงสมพงษ์กันแน่ๆค่ะ ล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะ เลื่อนๆดูค่ะ อินสตาแกรมค่ะ ไปเจอบ้านเดี่ยวยูโรค่ะ หรือว่าเพจบ้านยูโร Official Club นั่นเองค่ะ และก็บ้านเดี่ยวพิงพลอยด้วยค่ะ บ้านพิงพลอยแฟมิลี่นั่นเองค่ะ ก็ได้อัปเดตตารางงานของเมนทั้งสองบ้านค่ะ เอาเขาทั้งคู่ค่ะ ไปงานเดียวกันเฉยเลยค่ะทุกคน กับการค่ะออกงานกาล่าค่ะอีเวนต์ของการเปิดตัวละครลมพัดผ่านดาวนั่นเองค่ะ วันนี้เลยจ้า เวลาเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทุกคน และในช่วง สิบหกนาฬิกาก็จะมีการไลฟ์สดผ่านทางทุกช่องทางของทาง ซี เอช เอ็น เอช ดี Drama Society ด้วยนะคะ เรียกว่าค่ะ ลมพัดผ่านดาว ซึ่งจะออกอากาศอีกไม่นานค่ะในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งทางบ้านเดี่ยวยูโรค่ะ ลงรูปภาพและอัปเดตว่า มาเจอกันเถอะ คิดถึงทุกคนแล้ว ตารางงานเดือนกันยายนจ้า งานวันที่ ห้า กันยายนไม่มีรวมนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ บ้านเดี่ยวพิงพลอยหรือบ้านเดี่ยว เพจบ้านชื่อพิงพลอยแฟมิลี่ค่ะ ก็ได้ลงรูปภาพและแปะแคปชั่นว่า วันนี้คุณหนูรัญชิตา เอ้ย น้องพิงพลอยออกงานนะทุกคน รอชมลุคปังๆ ได้เลยจ้า ปอลอวันนี้ไม่มีรวมหลังเลิกงานนะคะ แน่นอนค่ะ ทางบ้านยูพิงค่ะ ก็อัปเดตตารางงานเช่นกันค่ะ บอกว่าวันนี้ยูโรกับพิงพลอยเข้าร่วมงาน ลมพัดผ่านดาวกาล่าอีเวนต์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สยามพารากอน รอชมความสวยความหล่อกันนะ และแน่นอนค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าละครลมพัดผ่านดาวค่ะ จะออกอากาศลงจอวันแรกในวันพรุ่งนี้แล้วนั่นเอง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของงานกาล่าอีเวนต์ลมพัดผ่านดาว ก็แน่นอนค่ะ ต้องมีทีมนักแสดงพระนางจากละครลมพัดผ่านดาวมาร่วมงานดังกล่าวกันแน่นอน และทาง ซี เอช เอ็น เอช ดี Drama Society ค่ะ จะได้มีการไลฟ์ชมบรรยากาศค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook และ YouTube และแอปพลิเคชัน TikTok ของทางเพจ ซี เอช เอ็น เอช ดี Drama Society นั่นเองค่ะ เรียกว่าถ่ายทอดสดชมไลฟ์ได้ทางทุกช่องทางค่ะของ ซี เอช เอ็น เอช ดี Drama Society นะคะ เรียกว่างานนี้ค่ะ เอฟ ซี แฟนๆ คอมเมนต์รัวๆ พร้อมชม รอดูชมลุคสุดปังของพิงพลอยกันเยอะเลยล่ะค่ะ รอชมกันนะคะ พบกับนักแสดงเยอะมากๆแน่นอนกับงานกาล่าอีเวนต์ลมพัดผ่านดาวของวันนี้ค่ะ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สยามพารากอนนั่นเอง และก็อย่าลืมติดตามผลงานละครลมพัดผ่านดาวจะออกอากาศตอนแรกในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า นั่นเองค่ะ